สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมช่อง StingytheGame ครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Among Us นะครับ ก็เป็นเกมที่สมัยยุคนี้นะครับ เป็นเกมใหม่ที่สมัยยุคนี้นะครับ แต่เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ โอเค ไม่ใช่อันนี้ โอเคครับ อ้าว เอากดไม่ได้ ได้แล้วครับ เอาเข้าเกมไม่ได้อีก ไม่ไหลพี่จะแก้ไขเกมเนี่ย เข้าไม่ได้อีก โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ในแบบนี้ครับ โหวิ่งเร็วมาก นี่ครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะ10ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหน่อยนะ สีดำ ผมเป็นสีดำอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรอก่อน อ้าว มีคนออกเกม ว่าแล้ว เหลือ9คนนะครับทุกคน เอาละ ครบ10คนแล้ว เดี๋ยวเรามาใครเป็นต่อนะครับ อันนี้เรามาเล่นเกม Among Us นะ ทุกคน ก็ Among Us เป็นเกมสมัยนี้นะ ไป เราเป็นอะไร เราเป็น crewmate นะครับทุกคน ไป เราไปทำ task กัน มีกี่ task โอ้โห task น้อยมาก ไปรูดบัตรดีกว่า เอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย task ง่าย แต่เราพิมพ์ว่า เวก่อนเลย โหพูด เว โอเคนะทุกคน เดี๋ยวรอเขาว่า เขาบอกว่าเจอที่ไหน พิงค์เป็น impostor หรอ ไม่ใช่มั้ง พิงค์ไม่ได้เป็น impostor พิงค์ report เองหรือเปล่า วีอะไรเนี่ย อ้าวเวลาแล้ว ผมว่าโหลดสีชมพูก่อนดีกว่า สีชมพูน่าสงสัยมาก แต่ขอโทษนะสีชมพู อ้าว ใช่ไหมอ่ะเสือกไปโหลดผิด ชิบหายแล้ว เฮ้ย ใช่ใช่เออ สีฟ้าเป็น impostor เหรอ สีฟ้าอ่อนเป็น impostor ในที่สุดเราก็ชนะได้ ปะ โอเค ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะ ขอเปลี่ยนสีหน่อยเป็นคนออกเกม โอเค เราเป็นสีส้ม อ่ะ เราติด เราคือ OJ OJ สีส้ม นะครับ OJ สีส้ม ที่เราคือ Orange Orange สีส้ม OJ OJ ชื่อเล่นเว้ย OJ นะทุกคน ไป เราไม่ได้เป็นนะ เป็นคนออกเกม ทำทาร์ก นี่อะไรแผนที่ ทุกคนจะอยู่ห้อง cafeteria เราก็อยู่ในห้องแอดมิน เอาใครปิดประตู ใคร ผมว่าสีชมพูน่าสงสัยมาก สีชมพูใช่หรือเปล่า ขอต่อไฟ โอเค นี่คือต่อไฟนะครับทุกคนที่เรารู้จัก เรารู้ทุกอย่างแหละ คือใคร impostor ใครเป็น impostor เราก็ต้อง โอ้ตกใจเลย ใครกด report กดปุ่ม ใครกดปุ่ม อันนี้เขาบอกว่าอะไร แต่ผมเขาบอกว่า what what wait dead อ๋อ สีแดงตาย ขอโทษ อะไรอะ พี่เฮ้ย เขาบอกว่าสีม่วง ผมว่าสีม่วงน่าสงสัยมาก ไหนดูดิ ฉลาดไหม IQ สูงไหม Not pink not pink สีม่วงใช่ imposter หรือเปล่า เฮ้ย สีม่วงใช่จริง เออ สีม่วงออกเกม โอ้โห ทำไมทุกคนมันฉลาดขนาดนี้ ไปทุกคน โอ้โห เราเป็นสีม่วง ชิบหาย เป็นสีเขียวก็ได้ โอ้ย สีน้ำตาล สีน้ำตาล สวัสดี ฉันคือพี่โต ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือเลคาโดนั่นเอง และฉันคือจีซัส ที่มาจากใน สวรรค์นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือ มาจากจีซัส จีซัสเลคาโดนะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับ แต่เราเอาไปเล่น ทำไมคนที่ฉลาดขนาดนี้หากันเจอได้ นะครับ นี่ค่ะ สีดำมาแล้ว สีดำเป็นคน อ่ะ ต่อเลย เอา อ้าว มีคนออกเกม เราก็ไม่ได้เป็นนะ ช่วงนี้เราไม่ได้เคยเป็นนะ นี่อะไร ต่อไฟ ยังรูดบัตรไม่ได้ ต่อไปห้องเก็บของ เติมน้ำมัน โอเค อะไรอะ โอ้ เดี๋ยวค่อยทำ มาฝั่งนี้ก่อน สีแดง สีแดง สีแดงน่าสงสัยมาก เอ้ย ผมออกไม่ได้ สีแดงน่าสงสัยปะเนี่ย สีแดง ทำไมนายน่าสงสัยจังเลย ฉันคือพี่โตนะ ฉันเนี่ย มาจากจีซัส ฉันคือจีซัสนะ เราเร็ว เอามีคนออกเกมนะครับ ช่วงนี้ทำไมมีคนออกเกมบ่อยนะ กูว่าแล้ว สีแดงเป็นคนเป็น สีแดงเป็น ผมว่าแล้ว สีแดง สีแดงเป็น impostor ว่าแล้ว สีแดงเป็น impostor จริงๆด้วย กูว่าแล้วไม่น่าไว้ใจมันเลย สีแดงน่าสงสัยมาก แวด โอ้โห อ้าว สีแดงออกเกม สีแดงบอกว่า กูออกเกมแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ ก็กับเกม Among Us นะครับ จาก EP 1 กับถึง EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย จะเล่นทั้งวันเลยนะครับ กับเกม Among Us นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ไปนะครับคน ไปแล้ว สวัสดี